สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนรู้คำที่มาจากภาษาต่างประเทศกันค่ะ นักเรียนอยากรู้หรือยังคะว่าเป็นยังไง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่า ภาษาไทยมีคำยืมจากภาษาอื่นๆปนอยู่จำนวนมาก ทั้งนี้เพราะการติดต่อค้าขายไปมาหาสู่กันมีมากขึ้นค่ะ ทำให้ภาษาต่างประเทศเข้ามามีบทบาทในการสื่อสารมาก ไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ภาษาเขมร ภาษาจีน ภาษาชวามลายู โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษปัจจุบันนี้มีบทบาทต่อการติดต่อสื่อสารเป็นอย่างมาก การอ่านและใช้คำที่มาจากภาษาอื่นและภาษาอังกฤษ เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการอ่าน การเขียน และการเรียนรู้ภาษาเพื่อการสื่อสาร นักเรียนควรเรียนรู้เรื่องนี้ให้เข้าใจ และนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ ภาษาบาลีที่เรานำมาใช้ในภาษาไทย มีข้อสังเกตดังนี้ค่ะ ตัวสะกดตรงตามมาตรา และไม่ตรงตามมาตรา มีอักษรการันต์ ไม่มีวรรณยุกต์ และไม่ใช้ไม้ไต่คู้ ประสมด้วยพยัญชนะ ฆอระฆัง ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปฏัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า และนอเณรค่ะ ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาบาลี เช่น พุทธ ปัญญา มัจฉา บุปผา อัคคี จุฬา หทัย ทุกข์ บาป ราโชวาท มุทิตา ดาบส ชาตะ คฤหัสถ์ ภาษาสันสกฤตมีข้อสังเกตดังนี้ค่ะ ตัวสะกดตรงตามมาตรา และไม่ตรงตามมาตรา มีอักษรการันต์ ไม่มีวรรณยุกต์ และไม่ใช้ไม้ไต่คู้ ประสมด้วยพยัญชนะ ฆอระฆัง ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปฏัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า นอเณร ธอธง ภอสำเภา รอฤ ศอศาลา ษอฤๅษีค่ะ ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาสันสกฤต เช่น เกษตร สตรี กรีฑา ครุฑ ปรัชญา ธรรม ภรรยา ราตรี ฤดี ฤทัย ราเชน กัลบก ไพศาล บาป ภาษาเขมรมีข้อสังเกตดังนี้ค่ะ มักสะกดด้วยยอหญิง สอเสือ รอเรือ จอจาน ลอลิง มักจะเป็นคำแผลงและอักษรนำ เดิมถ้ามีคำว่าประนำหน้าจะแผลงเป็นบัน นิยมเป็นคำควบกล้ำ และมักเป็นคำราชาศัพท์ค่ะ คำที่มาจากภาษาเขมร เช่น ฉกาจ เข็น จำเนียน ขลัง โขน ฉลอง กำจร ตำรวจ กำเนิด บวช เกิด ถนน เจริญ ชนะ ภาษาจีนมีข้อสังเกตดังนี้ค่ะ มักเป็นคำพยางค์เดียว มีรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์เพื่อให้เกิดความหมาย ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาจีนค่ะ เช่น ก๊ก หมี่ ปุ๋ย ห้าง เข่ง เต้าหู้ ก๋วยเตี๋ยว โอเลี้ยง พะโล้ ยี่ห้อ ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษมีโครงสร้างแตกต่างจากภาษาไทยนะคะ เพราะภาษาไทยเป็นภาษาคำโดด แต่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่มีพยางค์ที่นำมาประกอบท้ายศัพท์ เพื่อให้รู้หน้าที่และความเกี่ยวข้องของคำในประโยค ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาอังกฤษ เช่น เกม เค้ก ฟรี ทีม กราฟ เบนซิน เปอร์เซ็นต์ โปรตีน สวิต วิตามิน ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาชวามาลายู มักจะเป็นคำที่มีเสียงจัตวาค่ะ ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาชวามาลายู เช่น สลัก สาคู กำยาน ทุเรียน บุหลัน กระดังงา มังคุด น้อยหน่า มัสยิด บุหงา ภูเก็ต เป็นการทบทวน เรามาทำแบบฝึกหัดคำที่มาจากภาษาต่างประเทศในภาษาไทยกันค่ะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่มาจากภาษาต่างประเทศมาอย่างละ 5 คำ ตามตารางที่คุณครูกำหนดให้นะคะ